อันไปหาซื้อหัวอาหารปลาไปเบิ่งปลาคาร์ฟนะครับ ธุรกิจปลาคาร์ฟ
อย่าลืมเลี้ยงหน่อยอาจารย์
นี่โทรศัพท์เจ้านะ
โทรศัพท์แล้วเหรอ
นะครับผมเออช่างสีว่าอันช่างสีรับทุกอย่างยกเว้นทาสีอันนี้สโลแกนมันอันไปหาซื้ออาหารปลาไปเสกปลาในหนองนะครับเนาะปีหนึ่งนะครับ แบบเลี้ยงปลาคาร์ฟหนึ่งปีแบบไม่เกลี่ย <laughs> มาเบิ่งว่า
บ่เกลือเลย
บ่เกลือเลยมาเบิ่งครับมันสิรอดหรือบ่ครับอันนี้เพราะว่าเป็นการทดลองเพื่อให้ความรู้เนาะครับบ่แม่นนะครับ
เราใส่ดาบโยก ทายทางนี้ทายทางนี้ยังบาด
เออแต่มันจื้อแท้
อ้าวเหรอวะ
เออ
ต่อให้ต่อ
ฮะ
ให้ต่อเพ่นเขาใหม่
ใช่ใช่ใช่
นั่นเควินเราจะเห็นทางต่อข้างบนด้วย
อืมโอ้โหเควินอยู่นั่น
เห็นอยู่ดิ
เออเบาไม่ผากด้วยเจ้านะผากได้ไหมผากได้ไหม
เควินจะเห็นไหมหนึ่งรังต่อมันจะห้อยอ้นต้นอยู่ในกกสักเสียจ้ะ
ที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือรังต่อ <laughs> มันก็คือระฆังทองคำเลยว่ะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือระฆังทองคำถ้าใครไปเคาะก็จะได้โชคลาภเคาะหนึ่งครั้งเกิดโชคลาภหนึ่งทีเอาจะมาสื่อว่าอาหารปลานะครับเนาะไปเสกปลาคราบเรา
เนี่ยอาจารย์มองโลกเลย
ช่างสีปวดขี่แล้วครับเนาะอยู่น้องนี่ก็สิอยู่น้องนี่จะมีปลานิ่นนะครับเนาะถ้าได้ถ่าช่างสีขี่แล้วนะครับเนาะสิไปเบิ่งสวนยางหน้าเนาะ <laughs> ขณะที่รอช่างสีขี้อยู่นั้น เราก็จะมาทำการถ่ายบรรยากาศล้อมรอบห้องส้วมให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนาเหมาะกับการนอนเวนเพราะว่าตอนนี้ไม่มีป่ายางทำให้ยุงลดจำนวนปริมาณมากทำให้เราได้นอนแซบโดยไม่มียุงมาตอดเรานะครับ ตอนนี้ช่างสีก็ได้ทำการเปิดน้ำเพื่อกลบเกลื่อนเสียงขี้อืมนี่นะครับ เห็นไหมนี่ก็เป็นทุ่งนา ทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาล อีกจักหน่อยเราจะพาเพื่อนๆไปดูสวนยางนาพันล้านที่เราได้ทำการปลูกไว้ตั้งแต่สองปีก่อนว่ามันจะโตแค่ไหน นี่ก็เป็นรีสอร์ทนะครับ ส่วนใครอยากเข้ามารีสอร์ทนี้ก็ต้องติดต่อมา ราคาเป็นกันเอง นอนถาสร้างสีขี่แล้วเนาะพี่น้อง แล้วแล้วเขาก็ได้ทำการขี้เสร็จแล้วต่อจากนี้พวกเราก็จะทำการไปดูต้นยางนาเดี๋ยวไปดูกอไผ่ว่าจะทำอย่างไรกับมัน เราจะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญในการ ม้างกอไผ่เดี๋ยวเขาทำทาปากจริงเหรอจะฝากเอา <laughs> นี่นะครับผมผู้เชี่ยวชาญด้านการหานกอไผ่นะครับ ผมทำงานด้านนี้มาสิบกว่าปี ในการม้างกอไผ่นั้นมันต้องใช้ผ้าคมๆไปไปไปเดี๋ยว ถือเขียว
คืออะไรกันเห็นเลยมีคนเมืองนั่นกันเห็นเลยขนาดนั้น
นี่นะครับทุกคนผมก็จะทำการตามเดบิตไปนะครับ นี่นะครับทุกคนผมก็จะพาทุกคนไปดูกอไผ่
นี่หาต้นเลี้ยง
ทุกคนเราจะตามเดบิตแจ็คกระดอสั้นไปนะครับ มานะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการหานกอไผ่ และจุดดังต่อทางไปทุ่งนาของเรานั้นก็จะยากลำบาก นิดหน่อย แต่ก็พอได้อยู่
หน่อยหนึ่งบอก
แต่ว่าถ้าฝนตกหนักๆก็ได้อยู่ เพราะว่ามันติดใช่ไหม
ดูรถบอก
เออยูรถ คันนาของเรานั้นก็จะมีหญ้าไก่ตีเป็นจำนวนมากซึ่งตอนเด็กๆสมัยก่อนยังไม่มีโทรศัพท์เราก็เอาไก่มาตีกัน
หมอไม่สามือต้องมา
ม่วนหลาย เราจะทำให้เดวิด ขี่เข้าไปในสวน มะพร้าวน้ำหอมของเรา เพื่อเช็คว่าเออมันเป็นยังไงนะครับนี่ก็จะมีกอไผ่ มีสวนมะพร้าวนี่ครับเราจะ คักบ่คะจะเบิ่งข่อยเฮ็ดนั่นนี่
ในการในการ
เออยามมันห่มผมอย่างสิคักขา ในอนาคตนั้นผมจะทำการทำบ่อตกปลานะครับทำบ่อตกปลามีสาวโคโยตี้มาบริการบีบๆนวดๆสำหรับท่านที่มาตกปลาแล้วปวดแขน
นั่ง คอย
นี่คือหนองสระส่วนตัวของผมนั่นเองที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังนี้เออ หนองสระของเราก็จะรกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับรอต้นไม้ใหญ่เราก็จะมาจ้างคนมาถางหญ้าออก นี่ก็คือสระส่วนตัวแต่ข่อยเบิ่งมันหน่อยๆนะคะเฮ็ดได้ที่บ่อตกปลานะ
ยาได้เหรอทำนี่เหรอ
บ่
ที่เห็นไม่หน่อยก็นี่
เนาะ ย้อนพ่อมันมวนเนาะเนาะ นี่ทุกคนในอนาคตเราอาจจะสร้างเถียงใส่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นดินของผมนะตรงนี้นะผมจะเอาดินมาถมให้มันสูงทำเป็นบ้านพักต่างอากาศนี่นี่ครับทุกคนเราก็ถึงสวนยางนาโอ้มันได้ผลได้อันนี้จาน
รอดรอดอะไร
ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือต้นยางนาเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งครับซึ่งเขาโตมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีเขาจะสามารถให้ให้น้ำมันดีเซลโดยไม่ต้องกันถ้าต้นไม้มันโตแล้วเราจะสามารถ กินเห็ดได้โดยการเอาเชื้อเห็ดมาลงใส่รากของมันหยอดเข้าไป จากนั้นเชื้อราก็จะทำการปฏิสัมพันธ์แล้วเกิดเห็ดขึ้นมาแต่ว่าถ้าต้นมันใหญ่แล้ว ยี่สิบถึงยี่สิบ ปี สามารถผลิตน้ำมันได้นะครับต้นอันนี้ มาดูผลประกอบการปีนี้ก็เป็นว่าน่าพอใจเลยทีเดียวเนื่องจากมันเกิดหลายใครที่เห็นคลิปนี้แล้วรอดูเสียเห็ดผสมน้ำตาลของผมเลย <laughs> ก็จะเสียเห็ดก็จะมีขวดหนึ่งน้ำตาลผสมก็จะมีสิบขวดแต่ก่อนที่เรามาทำแรกๆนั้น มันแทบจะไม่เห็นต้นยางนาส่วนมากจะเป็นหญ้าซะส่วนใหญ่ แต่ว่าผลงานตกมาปีนี้เป็นที่พอใจนะครับรู้สึกว่ามันจะรอดหลาย นี่นะครับทุกคนเราจะพาเพื่อนๆไปดู โคกหนองนาที่เรามีแผนว่าจะทำบ้านใส่ตรงนั้นกันนะครับ อันนี้เราสำรวจ สวนสวนยางนาเสร็จแล้ว เป็นที่พอใจครับรู้สึกว่าเกิดเกิดหลายพอใจหลาย สังสีอยากอยากเบิ่งแต่ปลาคาบอย่างเดียวเลย สังสีก็ได้ และนี่คือทางเข้าสวนของเรา นี่คือบ้านสวนบ้านไร่ไชยนันท์ของเรานั่นเอง
อู้น้ำบ่บกเต็ม
และนี่ก็คือประตูสร้างสีมีตัวล็อกอย่างดีแต่ไม่มีประโยชน์เลย <laughs> คือว่า
บ่ไม่ได้หรอก
เออไม่ได้ล็อกเลยเอาคืออย่างว่าระบบออโต้แม่นที่อาจารย์ เบิ้งนี่ครับประตูบ้านสวนของเรา เดี๋ยวพาเดินชมครับ
อู้น้ำปลาเต็มบ่
นี่นะครับ น้ำ เราขุดคลองรอบสวนของเราไว้เห็นไหมน้ำเต็มบ่ออยู่เด้อตอนน้ำมันเยอะๆนี่ เห็นบ่ไผว่าบ่ได้ผลนะ มักงามหนึ่งสวนข่อย ถ้าเรามีแผนจะทำอะไรเราก็สร้างรากฐานไว้นะครับนี่เห็นไหมนี่เดินกำลังเดินเข้าสวนสดๆให้ทุกคนดูนะเนี่ยอย่าผ่าวานเด้ออาจารย์อย่าผ่าวานเด้อ อันตอนมาตอนมาเกาหลีรอบก่อนเนาะอันยังก่อวีซ่าสัญญาจ้างมันออกเร็วเนาะซื้อต้นไม้มาบักหลายอันบ่ทันได้ปลูก บัดพ่อวีซ่าออกข่อยปลูกยุ้มกันอยู่นี่นี่เกิดบ่ตายได้ล่ะนี่ อู้เห็นต้นไม้ใหญ่เนี่ยมีความสุขพี่น้องมึงเนี่ยเริ่มเป็นโฮมเลยแต่ก่อนนั่นมาติดตั้งประปายังฮ้อนอยู่ประสบความสำเร็จแต่พี่น้อง สร้างสีบอกว่าซิวอ้าวว่าซั่น มันมาเองมันติค่ะมาพี่น้องปีเดียวมาปีเดียวเปลี่ยนเป็นโฮมเลยเฮ้ย บ่แม่นหยังดอกเขาเจ้ามาทางก็ได้เปลี่ยน เขาเอิ้นว่าประสบความสำเร็จอยู่บ่นี่เห็นไหม ปลูกมะขุงไว้ปีเดียวเห็นไหมเนี่ยทุกคน เห็นไหม
เพราะว่าเป็นแมงนั่นบ่แม่นปลาซิว
นี่ปลูกไว้ก็ได้กินแล้วนี่พี่น้องนี่ เฮาสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งอันปลาคาร์ฟได้ว่าเดือหรือบ่ ปล่อยไว้ปีนึงบ่ได้เกียเนาะ มะคุงนี่เฮาสิให้ไปที่ระลึกสร้างสีเนาะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปพาอย่างเบิ่งอย่างอื่นนำ มีหลายปลูกไว้หลายพันธุ์อยู่ในสวนเฮา เบิ่งระบบประปาโดยทางหลังพี่น้อง ระบบประปาโซลาร์เซลล์ นี่คือระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับเปิดใบเบิดมือเบิดคืนเลย มันเป็นบ่อที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วก็ปล่อยปลาคาร์ฟไว้แบบบ่ได้เกลือเขาเนาะเกลือน้ำ มาเบิ่งเด้อมันสิรอดอยู่บ่ <laughs> สร้างสีซื้ออาหารมานี่เห็นบ่ครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้ ตอนมาเฮ็ดที่แรกนี่ดินแข็งๆดินสวนอ้อยเก่า ปลูกหยังก็แคะๆแก่นๆบัดนี้พอมันเป็นรูปเป็นร่างครับเนี่ยพอมันมีขี้กระเดือนขี้หยัง เริ่มมาอยู่แล้วก็ปลูกหยังมันก็สิติดง่ายพี่น้องเอ้ย ปลูกไปซะก่อนอันดับแรกปลูกไปซะก่อนพอเฮามาอยู่อีหลีเฮาบ่มักอันใดเฮาตัดถิ่มก็ได้พี่น้อง อีหลีความคิดข่อยตอนนั้นนะปลูกโคกๆไปโลดว่ะ สรุปเดี๋ยวปลาคาร์ฟอัน มิตติ้งเนาะครับเนาะ <laughs> มิตติ้งนี่คือบ่ออกมาเลยครับสงสัยบ่อยู่เลยนี่แหละค่ะมันหากินเองมันนั่นแหละ อย่าไปมันหัวซ่ามันปานนั้นมันเป็นทุกข์
ไม่ยอมตายหรอก
อืม หลังจากเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งว่าปลาคาร์ฟมันยังเหลือบ่เฮาไปเลาะเบิ่งอัน เบิ่งทางอื่นก่อนว่าต้นไม้เฮามันรอดหลายอยู่บ่ อันนี้ลืมซื้อแล้วพี่น้องอันซื้อมาปลูกนึกว่ามันสิบ่รอดครับเนี่ยกกหยังฮะ ถ้ามันต้นใหญ่มันงามแฮงนะพี่น้องอันนี้นะ ข่อยไผฮู้จักซื้อก็คอมเมนต์บอกก็ได้ข่อยลืมซื้อมันไปซื้อนำเขาเจ้ามานี่ เนี่ยมันคล้ายๆกระบองเพชรครับแต่ว่า เวลามันใหญ่มันสิมีหมากคือแก้วมังกรนี่หมากกกอันนี้นะ นี่นี่มีดอกเสยนี่เห็นบ่แต่มันหับดอกบ่น่าสิรอดนะครับ เด็ดถิ่ม นี่ ไปเบิ่งไปเบิ่งพาทุกคนไปเบิ่งปลาคาร์ฟกัน เนาะครับทางซีว่า รอดนะครับสรุปเดี๋ยวเฮ้ยปลาหางนกยุงสิ ปลาหางนกยุง อีหลี รอดเด้เฮ้ยปลาหางนกยุงรอดพี่น้องน้ำตาสิไหล ซื้อมาปล่อยไว้ปีหนึ่งเนาะปลาหางนกยุงรอดเสียตัวหนึ่งไปทำกับสวกสร้างสีตัวนั้นเมื่อยก็เมื่อยแท้มากลับจากเกาหลีมาบ่ได้พักเลย พากันเฮ็ดอันนี้ทางเข้าบ้าน อันนี้เห็นบ่ระบบประปาแบบโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวพาเป็นชาย่างเพื่อนย่างอ้อมสวนก่อนแม่นยังเด้ฝนสิตกแหมฝนสิตกก็เลยเผาทาย มาเบิ่งคลองใส่ไก่ข่อยพี่น้องข่อยบ่ได้เลี้ยงปลาคือคนอื่นข่อยเลี้ยงปลาซิวข่อยสิเลี้ยงปลาชนิดเล็กๆที่มันบ่ได้เกลืออาหารเนาะ อันนี้ก็คือไผ่สร้างมนนะฮะไผ่สร้างมน อันนี้ต้นอะไรไม่รู้สั่งมาลืมแล้วเห็นไหม อันนี้ก็เป็นไผ่สร้างมนต้นมะม่วงก็ซ้ำเก่าแต่ว่าบ่อกบเฮา เฮากลับมารอบเทื่อต่อไปเฮากลับมาอยู่บ้านดีๆเฮาจังสิเฮ็ดดีๆเนาะเฮาสิอ้อมดีๆ ปลาพี่น้องปลาที่ข่อยเอามาปล่อยนั่นโอ้โหลอยเดือยลายเดือยลายอยู่ อาจารย์ ประกบเนี่ยบ่รู้ว่าเรือหรือบ่นะครับ เบิ่งปลาปลาเฮาแบบยิ่งใหญ่คักกว่าปลาปลาหมู่บ้านอีกเด้เนี่ย กอไผ่นี่มันไก่น้ำคือมันก็เลยใหญ่ครับพี่น้องนี่ก็ กอไผ่สร้างมนต์ก่อนนี่มันไก่ไก่ปลาปลาตอนนั้น อันนี้นะคือไผ่อันนั้นนะครับนี่นะ ไผ่ ไผ่กินสดน่ะนะไผ่ยังวะเออไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับบ่ได้สร้างกอก็เลยเป็นจังซี่ เดี๋ยวเฮาจึงมาสร้างยามเฮากลับมานะครับมาเบิ่งปลาพวกปลาตะเพียนปลานิลที่เฮาปล่อยไว้เนาะเห็นอันติ่งๆในน้ำบ่ได้แม่นจังครับฝนตกโอ้กำลังสิให้พี่น้องเบิ่งปลาฝนมาตกซ้ำพี่น้องเอ้ยสิได้เมื่อเฮือนนั่นแหละ ก่อนกล่องสิเปียก
นี่ครับนั่นนะ
หลายอยู่ติเฮ้ย
นี่นี่เห็นอยู่นั่นนะ
บ่เห็นบ่เห็นสร้างมันเถอะ นี่นะครับดินที่เฮาคูนไว้ว่าสิเฮ็ดเฮือนครับหม่องนี้เนาะ นี่โอ้หมักกุง ดอกแค่ม่วงครับพี่น้องโอ้ต้นชมพู่เราก็เกิดอยู่นะ ไผ่ยักษ์หรือเปล่าตัวนี้ นี่ครับดอกแค่ จูนพูน เฮาก็สิทำการอำลาสวนเฮาปีหน้าพอกันไหมเนาะครับสวนข่อยเห็นไหมทางเข้าเลิศหรู อำลาสวนนะครับพี่น้องเนาะปีหน้าพอกันไหมเด้อใหญ่ๆเด้อต้นไม้เด้อ <laughs> โอเคครับปิดทำการจบการรีวิวสวนนะครับเนาะ